ดีนะคะ วันนี้นะคะ ครอบครัวของเมษาลำซิ่งนะคะ มาเจอส่วนแบ่งของแม่มะลิเรานะคะ แม่มะลิคนสวยนะคะ วันนี้นะคะ พบกับแม่มะลินะคะ กินส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ คะแนนของแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เมตตาเขาให้นะคะ แม่มะลิแม่ตะวันแม่เจ้าคุณนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าที่เมตตานะคะ ช่วยเติมคะแนนนะคะ ให้กับแม่มะลิแม่เจ้าคุณแม่ตะวันนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ไปพบกับแม่ตะวันนะคะ เห็นแม่มะลิแล้วนะคะ ไปพบกับแม่ตะวันเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็จะพาท่านไปพบกับแม่ตะวันเรานะคะ มาเลย ดูปางช้างเรานะคะ ไปเจอแม่ตะวันเรานะคะ แม่ตะวันคนสวยๆ <laughs> แม่ตะวันช้างชรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าที่เมตตาเข้ามาให้นะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ปางช้างของพวกเรานะคะ แม่พ่อจ๋ากำลังปรับที่ใหม่นะคะ พวกเราย้ายที่นะคะ กำลังปรับใหม่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ปรับที่ใหม่นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเข้ามาให้นะคะ มาเลี้ยงช้างทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ปรับที่นะคะ แม่พ่อจ๋าดู <laughs> ที่ช้างอยู่ใหม่นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ปางช้างนะคะ สะอาดนะคะตอนนี้นะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ ดูแม่ตะวันแล้วนะคะ แม่ตะวันรอแล้วรอพ่อควานนะคะ ตอนนี้นะคะ รอพ่อควานอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆนะคะ เลี้ยงแม่ตะวันแม่เจ้าคุณ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ดูแม่ตะวันเรานะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ตะวันจะได้ทานผลไม้แล้วนะคะ ผลไม้ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ เมตตาเข้ามาให้นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ แม่พระทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช่วยเลี้ยงช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ พ่อกวนกำลังเทนะคะ <laughs> เทหกแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ให้แม่ตะวันก่อนนะคะแม่ตะวันรอแล้วนะคะ รอคะแนน รอผลไม้นะคะ คะแนนแม่พ่อใจดีใจบุญนะคะที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะได้ทานแล้วนะคะตอนนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่พ่อจ๋าขอให้บุญกุศลนะคะที่ท่านได้ทำกับช้างทั้งสามเชือกนะคะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะสาธุสาธุนะคะที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะช้างชราทั้งสามเชือกนะคะแม่ตะวันนะคะนี่แม่ตะวันนะคะท่านใดไม่เคยเห็นนะคะแม่ตะวันนานๆนะคะจะได้เห็นนะคะเป็นพระคุณมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ